สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้อยู่กับสาวนุชพาเฮ็ดพาชิมนะคะ วันนี้สาวนุชจะพามาต้มจับฉ่ายจ้าทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ สาวนุชจะเคี่ยวหมูไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าหมูค่อนข้างที่จะเหนียวนะคะ แล้วก็นี่ก็คือผักที่สาวนุชไปซื้อมาที่ตลาดนะจ๊ะ จะมีกวางตุ้งแล้วก็ตั้งโอนะคะ หรือว่าผักขึ้นช่ายของเรานะคะ นี่หัวไชเท้าก็จะมีอยู่ครึ่งหัวนะคะทุกคน ก็พอใส่อยู่นะคะ นี่ค่ะ เตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดสัก 2-3 รอบนะคะทุกคน เราแน่ใจว่าสะอาดก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วจ้า วันนี้สาวนุชมีเมนูง่ายๆ เหมาะสำหรับหน้าหนาวนะคะทุกคน สดร้อนๆจ้ะ เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่ได้ที่แล้วจ้า เราก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปก่อนนะคะ ต้มหัวไชเท้าให้สุกก่อนนะคะทุกคน แล้วเราค่อยใส่ตั้งโอนะคะ นี่จ้า ใส่ผักลงไปได้เลย จะต้มให้เปื่อยเลยนะคะทุกคนผัก เพราะว่าสาวนุชชอบทานเปื่อย เปื่อยๆนะคะผักอะ ผักกวางตุ้งนี่ต้มแล้วมันอร่อยมากนะจ๊ะทุกคน นี่จ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ หอมห่วยห่วยอยู่จ้า นี่เคี่ยวให้สุกเลยนะคะ จะประมาณนี้จ้า สาวนุชปรุงรสแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน เมนูนี้จะไม่ได้ชิมให้ดูนะคะ แต่ก็ปรุงรสแล้วเรียบร้อยอร่อยแล้วจ้า เอ้า ไหนบอกว่าไม่ชิมไง <laughs> ไม่ได้ชิมนะจ๊ะทุกคน แต่ก็แอบชิมนิดหน่อยจ้า แล้วเราก็จะมาเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมเพื่อที่ว่าเราจะเอาไปใส่ตอนที่เราทานนะจ๊ะทุกคน มันจะเป็นรสชาติที่เพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ ไม่ต้องเจียวเยอะนะคะ เพราะว่าทำกับข้าวไม่เยอะจ้า ในหม้อนี่ก็ประมาณ 2 ถ้วยเท่านั้นเองนะจ๊ะ ทำเยอะเดี๋ยวทานไม่หมดนะคะทุกคน นี่จ้า เราจะเจียวประมาณนี้นะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนู ต้มจับฉ่ายค่ะ นี่จ้า จะบอกว่าต้มจับฉ่ายหรือว่าต้มจืดต้มผักก็ได้หมดนะคะ เมนูนี้เรียกได้หมดเลยจ้ะ จะเรียกอะไรก็ได้นี่จ้า มาทานด้วยกันกับสาวนุชพาเฮ็ดพาชิมนะคะ ฝากช่องน้อยๆของสาวนุชด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กด love กด Subscribe กดแชร์ให้สาวนุชด้วยนะคะ กดติดตามให้สาวนุชด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ